นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเป็นชั่วโมงของวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็กลับมาพบกับครูการอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของการนับเวลานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาต่อในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับเวลาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ จะเป็นการแบ่งยุคแบ่งช่วงสมัยของประวัติศาสตร์นะคะว่าแต่ละยุคนั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งยุคสมัยของประวัติศาสตร์นะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้น มีเนื้อหาสาระที่สำคัญยังไงบ้าง นะคะก่อนเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะครูก็มีคำถามนะคะ มาให้พวกเราได้ลองนึกลองคิดนะคะ คิดไปพร้อมๆกันกับครูนี่แหละนะคะ คำถามนะคะก็มีอยู่ว่า ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งอย่างไร และใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะ นักเรียนคิดว่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะ แบ่งกันอย่างไร ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะ ก็ได้แบ่งออกเป็นกว้างๆนะคะ ได้2สมัยด้วยกันนะคะ ก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และก็สมัยประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งในการแบ่งเกณฑ์นี้นะคะ ก็จะมีการพิจารณานะคะ จากเกณฑ์ว่าในสมัยนั้นๆเนี่ยมีการใช้ตัวอักษรนะคะ บอกเล่าเรื่องราวหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกนะคะ ในการสืบค้นเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนั้นนะคะ นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้มีการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ อย่างที่ครูการได้บอกไปนะคะ ก็คือแบ่งเป็น2สมัยนะคะ นั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และก็สมัยประวัติศาสตร์นะคะ โดยก็จะพิจารณานะคะจากเกณฑ์นะคะที่ว่ามนุษย์ในสมัยนั้นนะคะ มีการใช้ตัวอักษรนะคะในการบอกเล่าเรื่องราวหรือไม่นะคะ ถ้ายังไม่มีนะคะก็จะถือว่า เป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ แต่ ถ้ารู้จักใช้ตัวอักษรแล้วนะคะ ก็จะจัดว่าเป็นสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะคะ ก็ได้มีการกำหนดยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสมัยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ สมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์นะคะซึ่งก็จะอยู่ขั้นระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์นะคะโดยให้หมายถึงช่วงเวลาที่สังคมมนุษย์ในขณะนั้นนะคะยังไม่รู้จักใช้ตัวอักษรแต่ยังสามารถศึกษาในเรื่องของเรื่องราวของสังคมดังกล่าวได้นะคะจากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่คนต่างถิ่นนั้นได้บันทึกไว้นั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงนิยมที่จะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ออกเป็น2สมัยนะคะนั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะอย่างที่ครูการได้เกริ่นไปนะคะก็คือใช้การมีตัวอักษรนะคะในการบอกเล่าเรื่องราวเป็นเกณฑ์นะคะอันนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะก็จะใช้ตัวอักษรนะคะเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือในสมัยนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยยังไม่มีตัวอักษรใช้นะคะและก็สมัยประวัติศาสตร์นะคะก็คือมีตัวอักษรใช้เพื่อเป็นการบันทึกบอกเรื่องราวต่างๆนั่นเองค่ะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะสมัยแรกก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ในสังคมนั้นนะคะยังไม่มีการใช้ตัวอักษรหรือตัวหนังสือนะคะในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ จึงยังไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทลายลักษณ์อักษรนะคะและในการศึกษาเรื่องราวนะคะมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีนะคะหลักฐานทางโบราณคดีคืออะไรนะคะก็คือร่องรอยนะคะที่เป็นวัตถุที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในอดีตนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์ในอดีตนั้นนะคะได้สร้างไว้หรือว่าได้ทิ้งไว้นั่นเองค่ะอย่างเช่น โครงกระดูกสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับแล้วก็แหล่งที่อยู่ของมนุษย์ในสมัยนั้นๆนะคะ ซึ่ง อย่างที่ครูการได้บอกไปนะคะก็คือยังไม่มีตัวอักษรนะคะไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะจะต้องอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีนะคะอย่างเช่นพวกโครงกระดูกมนุษย์นะคะเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ เรามาดูนะคะในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบ่งเป็นยุคต่างๆได้หลายแบบนะคะอย่างเช่น แบ่งตามพัฒนาการทางเศรษฐกิจและก็สังคมมนุษย์นะคะซึ่งการแบ่งตามพัฒนาการทางเศรษฐกิจและก็สังคมมนุษย์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ยุคด้วยกันนะคะก็คือ ยุคสังคมล่าสัตว์หรือสังคมนายพรานนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในราวๆ 500,000 ถึง 6,000 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมนุษย์นะคะก็จะดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์เป็นอาหารนะคะ เก็บพืชผักผลไม้เป็นอาหาร ยังไม่รู้จักการตั้งบ้านเรือนให้เป็นหลักแหล่งนะคะ ยุคที่2นะคะก็คือยุคสังคมเกษตรกรรมนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในราวๆ 6,000 ถึง 2,500 ปีมาแล้วนะคะ มนุษย์นะคะก็เริ่มรู้จักการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ มีการตั้งบ้านเรือนนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ มีการตั้งผู้ปกครองนะคะ รู้จักการแบ่งงานกันทำมีการแลกเปลี่ยน ผลผลิตนะคะ ก็คือแลกเปลี่ยนอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็มีพิธีทำศพนะคะ และยุคที่ 3 ก็คือยุคสังคมเมืองนะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มในช่วงของ 2,500 ปีมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสังคมเกษตรกรรมเนี่ยก็จะมีการพัฒนานะคะในด้านต่างๆ จนกลายเป็นบ้านเมืองขึ้นมานั่นเอง ก็จะมีการแบ่งตามเทคโนโลยีนะคะ การทำเครื่องมือเครื่องใช้นะคะในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นยุคๆนะคะเหมือนกันนะคะ ซึ่งการแบ่งตามเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ยุคนะคะ นั่นก็คือยุคหินแล้วก็ยุคโลหะนะคะ ยุคหินนะคะก็จะเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 500,000 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ก็ จะมาสิ้นสุดนะคะเมื่อประมาณ 4,000 ปีมาแล้วนี่เองนะคะ ซึ่งยุคหินนะคะก็จะแบ่งได้เป็น 3 ยุคเช่นเดียวกันนะคะ ยุคแรกนะคะก็จะเป็น ยุคหินเก่านะคะ ยุคหินเก่านี้นะคะก็จะอยู่ในช่วง 500,000 ถึง 10,000 ปีมาแล้วนะคะ มนุษย์นะคะก็เริ่มรู้จัก ใช้นะคะเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ มีการนะคะนำเครื่องมือหินนะคะกระเทาะนะคะที่ทำขึ้นอย่างหยาบๆเนี่ยนะคะอาศัยตามถ้ำเพิงผานะคะเก็บพืชผักผลไม้เป็นอาหารดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์นะคะ ยุคที่2ก็คือยุคหินกลางนะคะก็จะอยู่ในช่วง 10,000 ถึง 6,000 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่เป็นหินนะคะ มีการรวมกลุ่มคนเป็นสังคมนะคะ แต่ก็ยังมีการอพยพนะคะไปหาแหล่งอาหารที่มันสมบูรณ์นะคะ และยุคที่3ก็คือยุคหินใหม่นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในช่วงราวๆ 6,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีการใช้เครื่องมือนะคะ หินขัดนะคะ รู้จักการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ มีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ซึ่งยุคสมัยที่ ครูการได้บอกมานี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ ยุคโลหะนะคะ ยุคโลหะนะคะก็จะมีอายุประมาณ 4,000 ถึง 1,500 ปีมาแล้วนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ยุคนะคะ นั่นก็คือ ยุคสำริดนะคะ อันนี้นะคะ ยุคสำริดนะคะก็จะเป็นนะคะ ในช่วงที่ รู้จักการทำเครื่องมือเครื่องใช้ แล้วก็ใช้เครื่องประดับด้วยสำริดนะคะ แล้วก็ดำรงชีวิตด้วยการเกษตร แล้วก็จะมียุคเหล็กนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 2,500 ถึง 1,500 ปีมาแล้วนะคะ อันนี้มนุษย์ก็เริ่มรู้จักถลุงเหล็กมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ แล้วก็ดำรงชีวิตด้วยการเกษตรนั่นเองนะคะ ซึ่ง ในยุคสมัยที่ครูการได้กล่าวมานี้นะคะ แต่ละท้องถิ่นนะคะอาจจะเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดไม่พร้อมกันนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ รวมไปถึงการติดต่อสัมพันธ์กับกลุ่มคนอื่นหรือสังคมภายนอกนั่นเองค่ะ นะคะเรามาต่อกันนะคะในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งในสมัยประวัติศาสตร์นี้นะคะ มนุษย์นะคะก็เริ่มมีการใช้ตัวอักษรหรือตัวหนังสือ เพื่อเป็นการบันทึกเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ซึ่งการมีลายลักษณ์อักษรที่เป็นหลักฐานนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คนรุ่นหลังเนี่ยทราบถึงเรื่องราวของสังคมในสมัยนั้นได้ชัดเจนมากกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะนอกจากนี้นะคะ การศึกษาค้นคว้าเรื่องราวในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ยังต้องอาศัยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ตกทอดมาจากอดีต อย่างเช่น จารึกนะคะ ตำนาน จดหมายเหตุ พระราชพงศาวดารเป็นหลักนะคะ มีคนสงสัยนะคะ หลายคนเนี่ยสงสัยแน่นอนว่าจดหมายเหตุคืออะไรนะคะ จดหมายเหตุนะคะ ก็จะเป็นบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ตามปกติซึ่งโหรนะคะจะเป็นผู้บันทึกจดหมายเหตุของราชสำนักนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพระราชพงศาวดารนะคะ ก็คือบันทึกเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ตามลำดับเหตุการณ์นะคะ และบางครั้งเนี่ยก็ต้องนำหลักฐานที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร อย่างเช่นพวกโบราณวัตถุโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยนั้นมาพิจารณาประกอบกันด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถวิเคราะห์และก็ตีความเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ ซึ่งในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะสามารถแบ่งย่อยได้ตามเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นการย้ายราชธานีนะคะ การย้ายราชธานีคืออะไรก็คือการย้ายเมืองหลวงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของการเปลี่ยนราชวงศ์ที่ปกครองนะคะจากสมัยก่อนที่จะมาเป็น สมัยปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นราชวงศ์ของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ มาที่สมัยปัจจุบันก็จะเป็นราชวงศ์จักรีนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยน ระบอบการปกครองนะคะใน นอกจากนี้นะคะ การเริ่มสมัยประวัติศาสตร์ไทยนะคะนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเห็นที่ว่าควรยึดจารึกเก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นของสมัยประวัติศาสตร์ไทยนะคะซึ่งจารึกนี้นะคะก็ได้แก่จารึกที่พบที่ เมืองโบราณศรีเทพนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะซึ่ง เป็นจารึกที่มีตัวอักษรเก่าแก่ที่สุดแล้วก็เป็นจารึกที่พบที่ปราสาทเขาน้อยจังหวัดสระแก้วนะคะแล้วก็ได้มีการจารึกลงไปนะคะเมื่อปีพ.ศ. 1180 นะคะจึงถือว่าสมัยประวัติศาสตร์ไทยนะคะก็เริ่มขึ้นในปลายพุทธศตวรรษที่ 12 นั่นเอง นะคะเรามาดูนะคะการแบ่งสมัยประวัติศาสตร์ไทยนะคะที่ครูการได้บอกไปก็คือมีการแบ่งออกได้หลายแบบนะคะอย่างเช่น การแบ่งตามราชธานีนะคะราชธานีคืออะไรนะคะราชธานีก็คือเมืองหลวงนั่นเองนะคะการแบ่งตามเมืองหลวงนะคะก็อย่างเช่น สมัยก่อนสุโขทัยนะคะสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาสมัยธนบุรี แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะอันนี้ก็ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่7นะคะแล้วก็จะเป็น สมัยรัตนโกสินทร์ยุคประชาธิปไตยนะคะก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2475 มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ นะคะต่อมาก็คือการแบ่งตามรัชกาลนะคะซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะก็อาจจะมีการแบ่งสมัยย่อยๆตามรัชสมัยหรือรัชกาลของพระมหากษัตริย์นะคะอย่างเช่น สมัยรัชกาลที่1นะคะสมัยรัชกาลที่2สมัยรัชกาลที่3มาเรื่อยๆไล่ลงมานะคะรัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่6รัชกาลที่7รัชกาลที่8รัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะคะก็คือองค์ปัจจุบันนั่นเองค่ะ แบบที่3นะคะก็จะแบ่งตามรัฐบาลนะคะซึ่งในสมัยประชาธิปไตยนะคะก็จะแบ่งสมัยย่อยๆตามรัฐบาลที่ปกครองประเทศนะคะอย่างเช่น สมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัยนะคะสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชนะคะสมัย รัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 ยุคก็คือยุค ก่อนประวัติศาสตร์ และก็ยุคประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็จะเป็นยุคที่ยังไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ แต่ยุคประวัติศาสตร์นะคะก็จะเป็นยุคที่เริ่มมีการใช้ตัวอักษรนะคะในการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษากันต่อไปนั่นเองนะคะ นะคะในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนนะคะคอมเมนต์ชื่อนามสกุลนะคะใต้คลิปนี้นะคะเพื่อเป็นการเช็คชื่อในการเข้าเรียนนะคะ ย้ำนะคะว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะให้พิมพ์ชื่อและนามสกุลนะคะเพื่อเช็คชื่อนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ